สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเรายังเรียนเรื่องสนุกสนานกับการเล่นนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือควบคู่ไปแล้วก็อ่านทบทวนด้วยนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นเรียนกันเรื่อง ประโยคค่ะนักเรียน การเรียบเรียงประโยคตามที่กำหนด การแต่งประโยคนะคะ วันนี้ที่เราจะเริ่มเรียนเนื้อหากัน ประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกันสามารถสื่อความได้ โดยทั่วไปประโยคประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนนะคะนักเรียน คือส่วนที่เป็นประธานกับส่วนที่เป็นภาคแสดงค่ะ นักเรียนสังเกตไปพร้อมๆครูนะคะ ดูในเฟรมได้เลย อ่านและสังเกตประโยคต่อไปนี้ นักเรียนดูค่ะในช่องประธาน จะมีคำนามและคำสรรพนาม คำนามก็คือคำที่เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของนะคะ ส่วนคำสรรพนามเช่นเขา นะคะ ในช่องต่อไปก็คือภาคแสดง ภาคแสดงก็คือคำกริยา คำกริยาก็คือ การแสดงออกเช่น หัวเราะวิ่งดีใจนะคะ กิริยาที่เรากระทำออกมานะคะ การนอนการนั่งก็ยังอยู่ในคำกริยานะคะนักเรียน ต่อไปประโยคข้างต้นนี้เรียกว่าประโยคสามัญนะคะ ที่ประกอบไปด้วยประธานและภาคแสดง ประธานอาจเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ นักเรียนสังเกตในช่องนะคะ ในส่วนของประธานมีคำนามและคำสรรพนามเหมือนเดิม ภาคแสดงมีคำกริยา คำนามและสรรพนาม นักเรียนดู พ่ออ่านหนังสือนะคะ พ่อก็คือคำนาม คำกริยาก็คือการอ่านนะคะ แม่ดูฉัน แม่ก็คือคำนาม คำกริยาก็คือดู คำสรรพนามก็คือฉัน นะคะ ในข้อที่3นักเรียนดูในช่องนะคะ เขา อยู่ในส่วนของสรรพนามค่ะ คำกริยาก็คือการเล่น ลูกข่างก็คือคำนาม เขาเล่นลูกข่างนะคะ ประโยคข้างต้นเป็นประโยคสามัญที่ภาคแสดงมีคำนามหรือคำสรรพนาม ตามหลังก็คือคำกริยาบางคำอันได้แก่ อ่านดูเล่นค่ะ ต่อไปนะคะ เฟรมต่อไปนักเรียนดู ในส่วนของประธานมีคำนาม มีสรรพนาม มีส่วนขยาย พ่อของฉันหัวเราะเสียงดังนะคะ คำนามก็ยังเป็นพ่อเหมือนเดิม แต่มีส่วนขยายของ ส่วนขยายเข้ามาก็คือของฉันนะคะ คำกริยาก็คือหัวเราะส่วนขยายเสียงดังพ่อของฉันหัวเราะเสียงดังนะคะประโยคต่อไปนกสีเหลืองบินเร็ว คำนามก็คือนกชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะสัตว์ก็คือนกนั่นเองส่วนขยายก็คือสีเหลือง คำกริยาคืออาการการกระทำก็คือบินค่ะส่วนขยายเร็ว มาขยายคำกริยาคือบินนะคะ นกสีเหลืองบินเร็ว ประโยคต่อไปค่ะเธอคนนั้นตกใจมาก คำสรรพนามก็คือเธอส่วนขยายคนนั้นคำกริยาก็คืออาการตกใจค่ะ ส่วนขยายคือมากมากมาขยาย คำกริยาคือตกใจนะคะเธอคนนั้นตกใจมากประโยคสามัญ ข้างต้นนี้นะคะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นคือมีส่วนขยายคำนามหรือคำสรรพนามส่วนขยายคำกริยาเพิ่มเข้ามาอีก เฟรมต่อไปนะคะประธานและภาคแสดงเหมือนเดิมค่ะให้นักเรียนสังเกตคำนามคำสรรพนาม คำกริยานะคะเขาเล่นลูกข่างสนุกมากนักเรียนสังเกตเองนะคะในช่องนี้พ่ออ่านหนังสืออย่างตั้งใจ แม่ดูแลฉันด้วยความรักประโยคสามัญข้างต้นส่วนขยายคำกริยาบางคำอาจอยู่หลังคำนามหรือคำสรรพนามที่ตามหลังคำกริยานั้นๆก็ได้ค่ะนักเรียน ภาระงานนะคะภาระงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำนามหรือคำสรรพนามคำนามก็คือชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะพ่อแม่ นะคะคำสรรพนามคือเขาฉันเธอ และต้องมีคำกริยาในประโยคด้วยนะคะอย่างเช่นน้องนอนหลับนะคะนักเรียนแต่งไหมครูจำนวน10ประโยคค่ะลงใน สมุดแบบฝึกหัดนะคะส่งครูด้วยนะคะแล้วก็อ่านทบทวนเรื่องสนุกสนาน กับการเล่นในบทเรียนของนักเรียนเพื่อทบทวนด้วยนะคะอย่าลืมภาระงานของครูเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ